สวัสดีครับ วันนี้ พบกับผม MRH Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนการสร้าง Channel ใน YouTube นะครับ ตั้งแต่เริ่ม การสมัครอีเมลไปจนถึงการจัดแต่งหน้าหรือทำการสร้างแบรนด์กันเลยนะครับ อ่า ก่อนอื่นเลยเราต้องมา เอ้ยเราต้องมี Gmail ก่อนนะครับ เพื่อทำเพื่อให้เราสามารถล็อกอินลงชื่อเข้าใช้ใน YouTube ได้ครับ อ่า เรามาเริ่มการสมัคร ไอ้ Gmail กันเลยนะฮะ นี่ครับ เมื่อเราเข้าปุ๊บ เราก็นี่เลย สร้างบัญชีผู้ใช้ อ่า เมื่อเรากดเข้าสร้างบัญชีผู้ใช้ปุ๊บ มันก็มีหน้าต่างให้กรอกอีเมลต่างๆนานา แล้วก็กรอกไปเลยครับ ตามที่ต้องการ ชื่ออะไรก็ได้ แล้วแต่เราครับ เอาจริงเอาปลอมก็ได้ครับ อ่ะเราใส่ทดสอบ ทดสอบ ทดลอง ทดลองดีกว่า อ่ะ อ่ะ ชื่อ คุณสามารถใส่ชื่อตัวเลขและชื่อได้เท่านั้น อ่า ตั้งเป็นอะไร เห็ด อ่า เห็ด เห็ด มัดรูม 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 อ่า หลังใส่อะไรดี ใส่จุด จุด จุด จุดรูม อ่ะ มัดรูมจุดรูมนะฮะ ฉันต้องการ โอเค แล้วเราก็ใส่รหัสผ่านไปเลยครับ อ่า วันเกิดใส่ไปเลย แล้วแต่ท่านจะใส่แล้วแต่เลยครับ อ่า วันเกิดดูเหมือนจะไม่ถูกต้อง อ๋อ ส่วนเรื่องวันเกิดนี้ต้องใส่ ต้องใส่ปีพศเป็น อ่า คริสตศักราชนะฮะ เบอร์โทรศัพท์ ความปลอดภัย โอ้ เดี๋ยวผมค่อยใส่ อ่า ใส่อะไรแล้วแต่ แต่ว่าผมแนะนำให้ใส่เบอร์โทรศัพท์จริงๆของท่านนะครับ อ่า ซึ่งผมจะ ใส่ เบอร์นี้ก็ไม่ใช่เบอร์จริงของผมหรอกครับ อ่า แล้วเราก็ใส่เบอร์วันอันนี้มีไม่มีแล้วแต่ครับ แล้วก็กรอกไปเลย ตามนั้น อ่า ยอมรับเงื่อนไขของมัน แล้วเราก็กดสมัครเข้าไป อ่า เรียบร้อยครับ แค่นี้เราก็มี อ่า Gmail เป็นของตัวเองแล้ว อ่า เราไปเราก็เข้า YouTube เลยครับ เราสามารถเข้า YouTube ได้เลย นี่ตอนนี้หมดแล้วเราล็อกอินเข้าใช้ใน YouTube ได้เลยครับ อ่า นี่เมื่อเราล็อกอินปุ๊บ เราจะได้หน้าต่างโล่งๆอย่างนี้มาใช่ไหมครับ อ่า นะให้เรากดเข้าไปที่สตูดิโอผู้สร้าง นี่ แล้วนี่กดสร้างช่องครับ นี่ครับ มันก็จะให้ท่านเลือกว่าท่านจะตั้งชื่อของ Channel ของท่านว่าอะไร อันนี้ท่านก็แล้วแต่ท่านเลย ว่าท่านจะตั้งว่าอะไร ผมจะตั้งว่าทดลอง ทดลองแล้วกัน อ่า เพื่อความเหมือนกันไปเลย โอเค ประชาสามมกราโอเค กดดำเนินการเข้าไป จากนั้นก็รอให้มันดำเนินการไปนะครับ อ่า ปุ๊บ เราก็จะได้หน้าต่างนี้มา กดตรง YouTube ก่อนครับ เราต้องเข้านี่ ตรงนี้ช่องของฉัน นะเมื่อเราเข้ามาหน้าต่างนี้ เราจะได้นี่ครับ หน้าต่าง Channel ของเรามาแล้ว อ่า แต่เรายังจะไม่จบแค่นี้ เราจะมาสอนดูการใส่หน้าปกของ Channel นะครับ หน้าปก Channel มันจะเป็นขนาด สองพัน สองพันห้าร้อยหกสิบ คูณ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ นะครับ ขนาดไฟล์สูงสุดได้แค่ สอง เมกนะครับ ห้ามเยอะไปกว่านั้นมัน มันจะใส่ไม่ได้ คุณก็ใส่เลือกจากคอมพิวเตอร์คุณไปเลยอะไรก็ได้ตามใจคุณ อ่ะ มาต่อที่รูปภาพ อ่า ส่วนรูปของโปรนั้นเขามันจะให้ไปตั้งค่าในโปรไฟล์ของ Gmail ของ ของ Google Plus ของเรานะครับ อ่า ซึ่งเราก็เหมือนกันครับ คุณก็เลือกรูปอะไรก็แล้วแต่ของเราของคุณมาลงเลย ที่คุณต้องการที่จะตั้งเป็นรูปโปรกับรูปไอ้รูปปกนะครับ อ่า นะ อ่ามาครับ อีกอย่างหนึ่งที่ผม อยากจะมาสอนนะครับ คือการ อ่าทำให้วิดีโอของเราสามารถที่จะ อ่าใส่รูป หน้าคลิปวิดีโออย่าง เดี๋ยวผมยกตัวอย่าง อย่างของผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่า อย่างนี้เป็นต้นใส่ นี่รูปหน้าคลิปอ่าอะไรอย่างนี้นะครับ วิธีทำเริ่มแรกเราคือเราต้องเข้าไปที่สตูดิโอผู้สร้าง อืม แล้วเราก็ กดไปที่ช่องนะครับ หลังจากนั้นท่านจะเห็น นี่ครับ การสร้างรายได้อ่ะท่านกดเปิดใช้งาน แล้วกดเปิดใช้งานบัญชีของฉันเลย อ่า อ่าครับ เมื่อเรากดไปแล้วเราจะ โชว์หน้าต่างนี้ขึ้นมานะฮะ อ่าเรากด ยืนยันข้างต้น เรียกขึ้น อ่า เราก็เลือกไปเลยครับ อ่า โอเคเนี่ยเลือกสามอันแล้วเราก็กด ตรงไอ้กดฉันยอมรับไปเลยครับ แล้วก็ได้ขึ้นนี่ก็มากดรับทราบ อ่าโอเค หลังจากนั้นก็เรียบร้อยแล้วครับ อ่า เราก็สามารถใส่รูปหน้าคลิปไปแล้วแต่นี่ ผมจะ มาดูที่ channel ของผมนะครับ อ่านี่ครับ เราจะมา ดูกันตรง นี่เดี๋ยวผมเข้ามาให้ดูการอัปโหลด รูปพอหน้านั่นยังไงเรากดไปดูนะครับสตูดิโอผู้สร้างแล้วเราก็ มาที่เครื่องมือการจัดการวิดีโอนะครับ เครื่องมือจัดการวิดีโอนี่ มันจะมีให้เลือกแล้วครับเราก็กด นะครับมันแก้ไขเหมือนเดิม และตรงนี้ มันจะมีให้กดอัพรูป อ่า อัพรูปย่อขนาดย่อของเราอ่ะ อ่าเราก็กดเข้าไปแล้วก็ กดอัพรูปตามที่เรา ตามเอาไว้ แต่ ผม จะแนะนำให้ใช้ขนาด หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบคูณเจ็ดร้อยยี่สิบ นะครับ ขนาดมาตรฐานของวิดีโอ แบบ เอช ดี เล็กๆ ธรรมดา อ่า นั่นแหละครับ คุณก็จะได้ หน้าต่างของ อ่า ของเอ้เขาเรียกว่าเนี่ยของหน้าจอของคลิปวิดีโอของคุณ มานะครับ โอเค คงเข้าใจนะครับ อ่าครับ โอเค ซึ่ง อ่า ตอนเราอัพรูปเราก็ยัง อ่ามันก็มีให้เราใส่ตั้งแต่ตอนแรกแล้วนะครับ ใส่ รูปย่อขนาด อ่า หน้าปกของคลิปเราครับ เอาละครับ อ่า เรามาต่อกันที่การจัดแต่งหน้า Channel ของเรานะ อ่า เนี่ย เมื่อเราทำการเปลี่ยนรูปโปรเปลี่ยนเป็นชื่อของเรา Channel เราเรียบร้อยแล้ว เนี่ย เมื่อเราอัพวิดีโอลงไปแล้ว เราจะได้หน้าต่างเพียวๆอย่างนี้มาเลยใช่ไหมครับ อ่า จากนั้นเราจะทำการตัดแต่งด้วยการเข้าตรงนี้ครับ มุมขวาที่เป็นรูปเหมือนดินสอเนี่ยครับ เราคลิกเข้าไป แก้ไขการนำเสนอ การนำทางของแชร์ของช่อง เออ พอกดไปตอนขึ้นหน้าต่างนี้มาครับ ให้เราไปดูที่มุมบนขวาครับ เรียกดูนะครับ ให้เรากดเปิดใช้งาน อ่า จากนั้นเรากดบันทึกครับ อ่า เมื่อเราบันทึกแล้ว นี่ มันจะขึ้นหน้าต่าง อันนี้ขึ้นมาแล้วครับ นะครับ ดูเป็น Channel ขึ้นแล้วนะฮะ อันนี้เราสามารถแก้ไขได้ว่าเราจะเอาอะไรขึ้นมานำเสนอ อ่าจะเก็บกิจกรรมล่าสุดหรือก็อัปโหลดล่าสุด แล้วแต่เราเลย อ่ะ เรากดกิจกรรมล่าสุดไปนะครับของผม อ่า แล้วมันจะขึ้นหน้านี้มาแล้ว อันนี้มันจะขึ้นให้ดูว่าผู้ที่ติดตามเราอยู่แล้วกับผู้ที่รับชมใหม่ คือคนใหม่ที่ยังไม่ได้ติดตามเรา เขาจะเห็นหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ หน้าตาของเรา ไอคอนตาของคลิปเราของ channel เราจะเป็นอย่างนี้ อ่า ถ้าเราที่ต้องการที่จะสร้าง เออ ยังไงดี คือเลยเราจะต้องสร้างส่วนเพิ่มอย่าง อ่า อะไรดี วิดีโอ การอัปโหลด อ่ะ เราตั้งการอัปโหลดครับ ตั้งเสร็จสิ้น นี่ มันจะขึ้นคลิปวิดีโอที่เราอัปโหลดมา อ่า มัน แล้วตอนนี้ครับ เขาโครง เราสามารถเลือกได้ว่าจะเป็นแนวตั้งหรือแนวนอน นี่ ถ้าเราเลือกแนวตั้ง มันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ มันจะเรียงลงไปแล้วนี่แล้วแต่ท่านเลยครับว่าท่านจะจัดแต่งมันแบบไหนตามใจของท่านตามความสวยงาม เมื่อเราเลือกปุ๊บเราก็กดเสร็จสิ้น ส่วนนี้เราสามารถสร้างได้เรื่อยๆนะครับ แล้วแต่ความต้องความพอใจของท่าน นี่เราสามารถสร้าง replay ได้ playlist เออ พูดผิด อ่า อ่า นี่ผมเลือก playlist ที่ผมสร้างไว้แล้ว ผมสร้างสอนนี้ไว้ อ่า ผมเลือกว่าแนวนอนเนี่ย เพราะความ เพราะว่ามันจะได้ดูสวยงาม เพราะว่าอย่างนี้มันดูสวยแล้วนะ อ่า เมื่อเราได้ปุ๊บเราก็เสร็จสิ้น นี่แหละครับ ก็เสร็จแล้วเราก็สามารถจัดแต่งหน้าได้ตามตามใจของท่าน แล้วแต่ท่านจะเลือกเลยว่าท่านจะสร้างอะไรมา มันมีบอกอยู่ ท่านสามารถเลือกได้เลยครับ เมื่อท่าน อ่าไม่พอใจไหนท่านสามารถ กดลบทิ้ง แล้วกดสร้างใหม่ได้ อ่าซึ่งผมคงสร้างมาเหมือนเดิมแหละ โอเค อันนี้ก็คือเราสามารถนี้ได้เลยครับ ทำการ อ่า ย้ายขึ้นย้ายลง อันนี้ตามใจของท่านสามารถปรับแต่งได้ ตามความสวยงามตามความพอใจของท่านเลย อ่า มา อ่า แล้วอย่างหนึ่งที่ผมจะมา อ่า สอนนะครับ คือการสร้าง แบรนด์ อ่า อย่างนี้ สมมติถ้าเราเข้ามาดูคลิป อ่า นี่ สร้างไอคอน สร้างแบรนด์ของเรา อ่า ใช่ไหม ถ้า ถ้าเรา มี คนติดตามเท่าไหร่มันจะมีบอกอยู่ข้างล่างเนี่ย ถ้า ถ้าไม่มี คนเท่านั้นยังไม่ติดตามเรา มันจะขึ้นว่า Subscribe ครับ เขาสามารถ อ่า เขาจะปรากฏ Subscribe เราตรงนี้ได้เลย อ่า เรามาดูวิธีการสร้างนะครับ อ่า อันนี้ผมกำลังอัปโหลดอยู่ อ่า เข้ามาที่นี้ปุ๊บ เรากด ไปที่ รูปโปรไฟล์ของเรา นี่ สตูดิโอผู้สร้างครับ แล้วเรามากดที่ช่อง แล้วเรามาดูตรงนี้ครับ การสร้างแบรนด์ กดเข้าไป นี่ นี่ครับ ผมได้ อัพสร้างไปแล้ว แบรนด์ของผม ใช่ไหม อ่า เดี๋ยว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  อันนี้ ลองลบก่อน อืม นี่ พอคุณกดเข้ามาตอนเริ่มแรกมันจะขึ้น ให้สร้างรางน้ำ ของท่านคือการสร้างแบรนด์นี่แหละ ปุ๊บ มันจะมีแบบให้เลือก อ่า เราก็เลือกกำหนดไฟล์เข้าไป กดไฟล์ รูปภาพที่เราต้องการจะสร้างเป็นแบรนด์ของเราเข้าไปนะครับ กดเข้าไป บันทึก ก็รออัปโหลดรูปเข้าไป ให้มันตั้งเป็นไฟล์อันนั้น อ่ะ รอแป๊บนึง เน็ตมันดึงครับ ผมกำลังอัพคลิปอยู่ โอเค เมื่อเรานี้ปุ๊บ มันก็จะโชว์มาว่า อันนี้คุณต้องการให้มันตั้งเป็นอย่างนี้ใช่ไหม อ่า เป็นรูปอย่างนี้นะ เราพอใจเราก็บันทึกไปเลยครับ ถ้าคุณไม่พอใจคุณก็เปลี่ยนรูปตามใจของคุณ อ่า จากนั้น มัน จะมีนี่ แสดงเวลาที่แสดง อันนี้มันจะมีให้เลือกครับ อยู่สามอัน นี่แสดงที่จุดสิ้นสุดของวิดีโอ คือแสดงตอนจบ กับนี่กำหนดเวลา เราสามารถ แต่ให้มันเริ่มตอนวินาทีที่ห้า หรือจะให้มันถึงไหนก็ทำความได้ แต่ผมจะตั้งเป็นตลอดทั้งวิดีโอ คือให้มันโชว์ทั้งตลอดคลิปวิดีโอเลย อ่า เมื่อเราเลือกปุ๊บ เราก็กดอัปเดตเข้าไป อ่าครับ เท่านั้น ก็เสร็จแล้ว ท่านก็จะได้ คลิปวิดีโอของท่านก็จะ มี อ่า แบรนด์ ขึ้นมาโชว์แล้วครับ ว่า นี่นะ เป็นวิดีโอนะแต่มีแบรนด์ให้กด Subscribe ได้แล้วนะ โอเค แล้ว อ่าครับ แล้วสุดท้ายนี้ผม มีทิ้งทวนนิดนึง คืออันนี้เราสามารถแทรกวิดีโอที่เราอัพมาได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอะไร อ่า เราสามารถนำมาเสนอได้เลย ไม่จำเป็นว่าต้องเลือกไอ้ ล่าสุดหรืออันนั้นสุด อ่า อะไร อัปโหลดล่าสุดหรือกิจกรรมล่าสุดอย่างเดียว นะครับ โอเค นี่ และอีกอย่างนึงครับ มาดู playlist กันนะครับ คือผมจะมาสอนวิธีการสร้าง playlist อ่า เราคนนี้นะครับ playlist ใหม่ เราสร้างไป เราก็ตั้งชื่อเลยครับ เราชื่ออะไร อ่า อย่างผมนี่ตั้ง ปุ๊บ มันก็จะสร้างมา แล้วสร้างอะไรดี อ่ะ ลองลอง ตั้งชื่อว่าลองนะครับ ลอง แล้วเราก็สร้างมา ปุ๊บ มันจะให้เราเพิ่มวิดีโอครับ เราก็เพิ่มวิดีโอไปเลยครับ อ่า นี่จาก เราสามารถ จริงๆเราสามารถเอาคลิปของวิดีโอของคนอื่นมาใส่ได้นะครับ เป็น playlist แต่ว่าเราสร้างช่องของเรา เราก็ควรจะใช้วิดีโอของเรานะครับ อ่า โดยการนี่ครับ กดที่วิดีโอ YouTube ของคุณ แล้วเราก็เลือกวิดีโอเลยครับ ว่าเราจะเอาวิดีโอไหน แล้วกดเข้าไป ปุ๊บ มันก็จะเป็น playlist วิดีโอของเราออกมานะครับ นี่ครับ สามวิดีโอเรียงตามลำดับที่เรากดไว้ให้ให้มา ใช่แล้วครับ ก็เรียบร้อยแล้ว สำหรับการสร้าง playlist ของเรา ง่ายมาก อ่ะ นั่นแหละครับ ซึ่งเราไม่เอาอันนี้ เราจะทำไง อ่า นี่ เราต้องทำการทำการ ลบ playlist ออกนะครับ นี่กดแล้วกดลบออกเลย โอเคครับ เรียบร้อยแล้ว อ่า อ่า สำหรับวิดีโอนี้ก็ ขอเป็นประโยชน์แต่ กับคนที่ อ่า ตั้งใจที่จะสร้าง Channel ใหม่ ตั้งใจที่จะสร้าง Channel ครับ สำหรับคนผู้คนเพิ่งเริ่มต้นนะครับ ที่ยังทำอะไรยังสร้าง Channel ไม่เป็นยังไม่รู้ต้องทำยังไง หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ต่อ อ่า คุณนะครับ โอเคครับ ไงก็ฝากติดตามฝากไลค์ฝากแชร์มา ฝากไลค์ฝากแชร์กันด้วยนะครับ อ่า หวังว่าจะมีประโยชน์กันนะครับกับวิดีโอนี้ งั้นผมขอลาไปแต่ลาเป็นก่อนแต่เพียงเท่านี้นะฮะ โอเค ไปแล้วครับ สวัสดีครับ